อิหยังนี่ ต้มไข่บ่
มันแค้นนะ
มันแค้น
มันก็ไม่ไหลลงนะ จะไหม้แล้วนะคะ
นะคะ อย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้กำลังกวนไข่นะคะ
ยังไม่ไปตามขั้นตอนนะคะ เพราะน้ำมันมันไม่พอนะคะ มันไหม้แล้วนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวละสันมันก็เห็น หน้าหนาวเศร้าใจจริงๆ ไม่มีผัวอยู่เคียงข้าง แม่ครัวว่า
ต้อง น้ำมันบ่ฮ้อนแต่แรกๆ
เออ
เอาอีหลีเลย
หันหลังให้ปั๊บมีปัญหาปุ๊บเลยแหม
ไม่มีปัญหาดอก
อาก็เลยว่าอีหยังล่ะ
หมุนแล้วนะคะ มันหมุนแล้วนะ
เอาด้วยเหรอล่ะน่ะ ด้วยน้ำใจ
อย่ามาล่อกินไข่กูเนาะ
เอาอีหลีล่ะ
มาล่อกินไข่
ห่วย ไปอยู่พุ้นก็บ่ตายย้อนเจ้าเด้ล่ะ
การทำมาหากินมันเปลี่ยนไป
แม่น เปลี่ยนยุค
เฮาอย่าลืมว่าเฮา ไอ้พร้อมเพย์มันหยังวะ
พร้อม
คน
ทรูมันนี่
ทรูมัน อุ้ย อาเฮ็ดบ่เป็นนะบัดนี้ ทรูมันนี่ เติมแบบใดวะ เฮ็ดแบบใดวะ ทรูมันนี่
มึงฮู้จักเพิ่นหน่อยอยู่แคบมึง
แล้วก็บอกว่าหยังก็ทรูมันนี่
งามเสยเนาะ
เติมเงิน
โอ้ คันไฟ คันไฟพอดี
บ่ฮ้อนเลย
โอนเงินจ่ายบิลสแกน
เสร็จแล้วเหรอคะแม่ครัวคะ อะไร น่ารักมาก